น้ำมันกระเด็น
กินยำครับพี่น้อง กินยำ กินยำ แก้ง่วง โอ้ นี่ ง่วง ยำวุ้นเส้น เดี๋ยวบอก เนี่ย ตัวมันตัว บ่เก็บบ่ ฮะ
ต่อไปก็รอป้อนข้าว
แซ่บๆ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวหวาน คุณพี่วัตถุให้นะครับ เสียงรถ เสียงดัง ธรรมดา ร้านติดถนน แซ่บๆ เผ็ดนิดหน่อย ใส่หลาย ใส่หมึก แสงสะท้อน กุ้งใหม่ๆ เด้งๆ
บอกแกว่าไม่เผ็ด พี่อุ้ยติดเผ็ด
บ่เผ็ดเด้ เปรี้ยว
พี่อุ้ยก็ยังแบบติดเผ็ด
เฮ็ดเปรี้ยว รสออกเปรี้ยวหลายโพด นายจะบอกแล้วว่าต้องเฮ็ดเปรี้ยว ยำแบบบ่เปรี้ยว กินได้ไหม
เผ็ดอะ ไม่เอา กินเลย เผ็ด
ฝากกดไลค์กดแชร์นำเลยนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับผม